โอเคน่าจะขึ้นแล้วปะ
ใน YouTube อะเหรอ
อืม
ยังไม่เห็นขึ้นเลย
เพิ่งกดสตาร์ทไป มาละโอเค ว้าว คือตอนเนี้ย มันขึ้นใน YouTube ด้วย ขึ้นใช่ไหมเธอ FC ครับพี่เอ้ยการสมัครรับข้อมูลเชี่ย เอ็งกด sub ค่าด้วยเหรอเฮ้ยทำไม stream มันไม่ไอ alert มันไม่ดังวะ เขาต้องใส่อะไรปะเธอ alert ไม่ดัง ต้องกดแลกแต้มมัน เฮ้ย
สวัสดีครับคุณแม่สุดหล่อ
ข้าจะเลิก sub แล้วอ้าวทำไมวะ <coughs> เอาตังค์ไปเปย์แฟนโอ้ย มีแล้วเหรอ มีแล้วเหรอเองมีแล้วเหรอ มีคนเอาด้วยเหรอ มีคนเอาเองด้วยเหรอเพื่อน หนึ่งนะ คือจริงๆก็อยากเล่นเกมอื่นนะแต่เราจะเล่นอะไร เองมีเกมแนะนำปะ PUBG Solo แฟนมาทักทายฉันอยู่นอกบ้านเอ้าเพื่อนอยู่นอกบ้านอยู่ไหนอะ PUBG ไม่เล่นกับเพื่อนแล้วไม่โหนกอะเด้ มีไหมมีอย่างอื่นไหม อ๋อแล้วถ้าอยู่นอกบ้านอ๋อเย่ชื่อชมพูเหมือนกันที่ตอง สรุปวันนี้ที่ตองจะเล่นเกมผีปะเนี่ย ที่ถามเมื่อวานอะ เล่นเปล่า เดี๋ยวเราจะไปเล่นพับจีกันไปร่อน ไปเล่นพับจีไหม โอ้ย ตอนรัน15 เดือนนี่ทำไมของฉันมันไม่ดังอะ เพิ่งหลุดวะมา เกมส้นตีนทำไมอะแกหลุดเลทอีกแล้วเหรอ โอ้ ลูป้าโคตรแรงอะไปรอน ขนาดฉันยังไม่มีประจำตัว คาคาโลไปเที่ยวสนุก เหรอไปเที่ยวมาสนุกกันไหม เฮ้ยก็สนุกดีนะเว้ย มันแบบว่าได้จับคนโยนลงน้ำอะใช่ไหมเพลอน คือได้จับคนโยนลงน้ำอะพี่งั้น เองเคยว่ามีประสบการณ์ว่าโดนแบบโดนแกล้งอะจับโยนลงน้ำอะไรเงี้ย เหมือนจะไม่เคยมีปะ เหมือนจะไม่เคยมีนะ อืม ใน YouTube จะมีคนมาพิมพ์ไหมไม่มีเนาะ ไม่มีใครกล้าทำอะไรเองหรอ แปลว่าเองน่าจะแบบว่ากัดอะเดใช่ไหม เองเป็นหมาเหรอวะ เสียงไมค์ใช้มันดังปะ น้ำลายเย็บไม่กล้าเข้าใกล้ <laughs> หมาบ้าเลย ลงน้ำไม่ได้เมื่อวาน ลงน้ำแล้วต้องรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ไปลองเล่นในนี่ไหม เล่น PUBG กันไหม เอ๊ะทำไม ทวิตมันไม่แจ้งเตือนคน resub ฉันวะ งงงว่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่น Roblox กัน ไปลองเล่น Roblox เปล่า เคยเล่น Roblox ไหม Roblox พุดมีชุดอะไรนะ
ไม่เห็นผม
เหรอ ลบไปแล้ว หมายถึงอะไรลบไปแล้วไปแล้ว PUBG หรือ Roblox Roblox ไปแล้วลบ Roblox ทำไม ก็แบบจะไปเล่นอะไรกัน PUBG เหรอ แกมีฮะ ได้แป๊บนึง ขอเวลา เพรอน เข้าเกม นี่มาลองดูว่า stream สองทางอะได้ไหม เป็นเกมแหละ ฮัลโหล
อือหือ
อันหนึ่งนะ
อืม โอ้โหเสียติดอย่างดังอะเจ๊ ลดไปสัก 50เลยก็ได้
ใช่เหรอ แอะ
เทสเทส
อืม เอ๊ะ เอ้ยมันไม่ยอมจับภาพเกมฉันอีกละ เฮ้ยมันไม่ยอมจับภาพเกม เออ หนึ่งนะ
แป๊บนะไปเข้าห้องน้ำก่อน
อืม เฮ้ยทุกคนจับภาพเกมไม่ได้อะ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมมานะ ต้องลงก่อน ทำอะไรด้วย